0-0หนองยางโต้ได้ครับผมลูกนี้ ข้ามไป ยายหลานลูกนี้ ข้ามมาครับผมหนองยางเคาะเบาๆยายหลานลูกนี้จะตบหรือเปล่าตบลูกนี้เป็นแต้ม go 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 ยายหลานนำ1-0เมื่อกี้ลงพื้นก่อนนะครับค่อยมาโดนเท้า ยายหลานลูกนี้เคาะเบาๆจะตบหรือเปล่าลูกนี้ออกครับผมเป็นแต้มของหนองยาง วันนี้กองเชียร์ทางหนองยางเริ่มคึกคืนแล้วนะครับผม หนองยางเสิร์ฟลูกนี้ข้ามไปครับผมยายหลานเคาะเบาๆลูกนี้ข้ามหรือเปล่าข้ามมาหนองยางเซตขึ้นมาหนองยางจะตบหรือเปล่าไม่ตบเคาะเบาๆข้ามไปยายหลานลูกนี้จะตบหรือเปล่า ลูกนี้เคาะเบาๆเหมือนเดิมโอ้โห หนองยางรับไม่ได้
อย่าเดอย่าเด แลนไปหาลูก
ยายหลาน2หนองยาง1หนองยางลูกนี้ออกครับผมเป็นแต้มของหนองยางครับผม
เด็กเก็บบอลกินเข่า
ตอนนี้เด็กเก็บบอลรับประทานอาหารอยู่นะครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เบาๆครับผมยายหลานลูกนี้จะตกหรือเปล่าไม่ตกครับผมโต้ขึ้นไปโด่งสูงลูกนี้ออกหลังเส้นนะครับหนองยางตอนนี้ครับผมทำแต้มนำ4-2ลูกนี้เสิร์ฟมาลูกนี้จะตกหรือเปล่าตบลูกนี้ยังรับไว้ได้หนองยางยังได้ครับหนองยางยังได้ยายหลานโต้มายายหลานจะตกหรือเปล่าตบลูกนี้ โอ้โห หนองยางได้แต้มครับผมลูกออกนะครับผม หนองยางเสิร์ฟมาลูกนี้น่าเสียดายครับผมสีนะครับผมยังไม่ห่างมาก ยายหลานเสิร์ฟมาหนองยางโต้ข้ามครับผมยายหลานเคาะเบาๆลูกนี้จะตกหรือเปล่าลูกนี้ตบด้วยหมายเลข5ครับผมเป็นแต้มครับผมลูกนี้ถือว่าหมายเลข5เป็นตัวตบตัวฉกาจของทีมยายหลานเลยนะครับตอนนี้บอลจะไปอยู่ฝั่งซ้ายซะมากครับผมวันนี้สุดยอดเลยนะครับผมลูกตบ ตอนนี้แต้มครับผม หนองยางนำอยู่1แต้มครับผมหนองยางนำ5-4ยายหลานเสิร์ฟมาลูกโด่งครับผมออกหลังเส้นไป ลูกนี้ทีมหนองยางเช็คนะครับผมเช็คระบบดี ตอนนี้ครับผมเป็นลูกเสิร์ฟของหนองยางหนองยางเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามครับผม หนองยางเสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของยายหลาน5-6ครับผม ยายหลานเสิร์ฟลูกนี้มาหนองยางหมายเลข29โอ้โห6-6ครับผมตอนนี้ถือว่าสูสีคู่ขี้นะครับผม สูสีคู่ขี้มากเลยครับผม ทีมยายหลานจากอำเภอสุวรรณภูมินะครับผม ตบลูกนี้ยังได้ครับผมหนองยางงัดขึ้นมาเบาๆยายหลานจะได้หรือเปล่าลูกนี้เป็นลูกฟาวครับผมหนองยางได้แต้มหนองยางได้แต้มครับผม ลูกนี้ฟาวครับผม หนองยางครับผมเสิร์ฟนะครับผม เสิร์ฟโดยหมายเลข29เสิร์ฟมาลูกนี้จะได้หรือเปล่าตบลูกนี้ หนองยางเช็คพลาดนะครับผมเช็คระบบพลาดลูกนี้ ยายหลานได้แต้มตอนนี้แต้มยังสูสีนะครับผมเสมอกัน7-7ครับผมตอนนี้ยังเสมอนะครับผม เดี๋ยวนักกีฬามัดรองเท้าให้เรียบร้อยครับผมเพราะเป็นอันตรายนะครับผมเผื่อเหยียบเส้นรองเท้าและล้มนะครับผมอ่ะลูกนี้ครับผมยายหลานเสิร์ฟข้ามมา หนองยางหมายเลข21ลูกนี้จะเป็นแต้มหรือเปล่าหนองยางจุดผู้โด่งมายายหลานโต้เบาๆที่หน้าเน็ตแต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จครับผมลูกนี้หมายเลข46ครับผมว่าจะ เคาะให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่เข้าใจนะครับผมเป็นแต้มของหนองยางขึ้นนำ8-7ครับผม หนองยางครับผมลูกนี้เสิร์ฟจุดพลุโด่งมายายหลานนิ่มๆลูกนี้ข้ามมาหนองยางก็จุดพลุหนองยางจุดพลุหรือเปล่าลูกนี้ตบครับผมโอ้โหยังงัดขึ้นมาได้โอ้โห สุดยอดครับผม สำหรับหนองยางครับผมทีมเจ้าภาพครับผมได้ใจกองเชียร์ ถือว่าทำได้ดีครับผมน้องๆนะครับผมมีแต่เยาวชนนะผมอะคาเดมี่ ลูกนี้ยายหลานเคาะมาเบาๆเป็นแต้มครับผมยังไม่ห่างครับผมยังไม่ห่างครับผม8-9ครับผมยายหลานตีตื้นขึ้นมาลูกนี้เป็นลูกเสิร์ฟเสิร์ฟไปแล้วลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีหนองยางโต้มาจังหวะเดียวลูกนี้ยายหลานก็โต้มาลูกนี้จะได้หรือเปล่าหนองยางจะตบหรือเปล่าตบลูกนี้เป็นแต้ม go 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 ลูกตบสวยๆจากทีมหนองยางครับผมหมายเลข4นะครับผมลูกนี้ทำได้ดีเลย ลูกนี้ยายหลาน หนองยางว่ายังไงหนองยางทำข้ามมาเบาๆได้แต้ม ตอนนี้ครับผมหนองยางครับผม ได้ใจกองเชียร์มากครับผมเพราะว่าทำแต้มหนีห่างออกเป็น11-8 ลูกนี้ครับผมลูกนี้ว่ายังไงลูกนี้ว่ายังไงครับผมหมายเลข7หนองยางตบไม่ข้ามน่าเสียดายครับผมลูกนี้นิดเดียวครับผมลูกนี้นิดเดียว หนองยางนะครับผมยังนำอยู่นะครับผม11-9จุดผู้โด่งมาหนองยางจะได้หรือเปล่า น่าเสียดายครับผมลูกนี้
ข้ามไปเลย โอ้ย
ยายหลานได้แต้มครับผมตีตื้นลูกนี้แต้มยังไม่ห่างเลยนะครับสูสีคู่ขี้ ลูกนี้หนองยางทำข้ามไปลูกนี้ยายหลานลูกนี้ว่ายังไงจะตกหรือเปล่าไม่ตกครับผมเซตเบาๆนิ่มๆเซตเบาๆนิ่มๆหนองยางก็ยังโต้มาได้ครับผม
ข้ามแล้ว
ว่ายังไงครับยายหลานลูกนี้ฟาวครับผมยายหลานฟาวเป็นแต้มของหนองยาง ตอนนี้ครับผมโอ้โหน่าเสียดายครับผมลูกนี้ไม่ข้าม ยายหลาน12หนองยาง12
เอาข้ามไปก้อนนะ
ลูกนี้เสิร์ฟมาแล้วลูกนี้เป็นยังไงครับผมลูกนี้หนองยางโต้ไปได้ครับผมหนองยางโต้ไปได้ยายหลานจะตบหรือเปล่าลูกนี้ตบลูกนี้เป็นแต้ม
เอาข้ามไปเร็ว
go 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 ทำได้ดีเลยครับผมมือตบของทีมยายหลานครับผมตอนนี้แต้มหนองยางนะครับผมโดนยายหลานนำไปแล้วครับ13-12ลูกนี้ออกครับผมแต้มเท่ากันครับผมที่13-13คู่ต่อไปนะครับผมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับทีมสวนมะลินะครับผมทีมสวนมะลินะครับผมพบกับทีมหนองหัวคน เป็นคู่ที่6นะครับผมของวันนี้และเป็นคู่ที่2ของประเภททีมหญิงนะครับผมสวนมะลิพบกับหนองหัวคนนะครับผมเตรียมความพร้อมไว้เลย ทีมหญิงครับผมจะเล่นแบบพบกันหมดครับผมเพื่อหาทีมที่ได้แต้มเยอะที่สุด เป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับผม ยายหลานลูกนี้โต้เบาๆตบหรือเปล่าลูกนี้ตบมาหนองยางยังงัดขึ้นได้ลูกบอลโด่งขึ้นไปหนองยางว่ายังไงครับผมยังแก้มาได้ ยายหลานจะตบหรือเปล่ายังไม่ตบครับผมลูกนี้เคาะเบาๆยังได้อยู่ครับลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มสำคัญนะครับลูกนี้ว่ายังไงฟาวครับผมลูกนี้ฟาว หนองยางครับผมเสมอกับยายหลานอยู่ 14-14
เอาขามไปก่อนเอาขามไปก่อน เอาขามไปก่อน
ทีมสวนมาลีเตรียมตัวไว้เลยนะครับผมจบจากคู่นี้
เอาขามไปก่อน
ตอนนี้เซตแรกนะครับผมแต้มยังสูสี ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนครับผมออกได้ทั้งสองทีม สวนมาลีขออภัยครับผมยายหลาน ขออภัยครับผม ยายหลาน ยายหลานได้แต้ม เป็น 16-14 นำหนองยางอยู่2แต้ม ตอนนี้โค้ชของหนองยางกระตุ้นแล้วครับผมหนองยางขอเวลานอกครับผมโดยผู้จัดการทีมครับผมศิวพรขันธิรัตน์ ขอเวลานอกนะครับผม ได้แต้มครับผม ยายหลานเสิร์ฟมา หนองยางรับลูกนี้บอลปริ้นออกหลังครับผมน่าเสียดายเป็นแต้มของยายหลานครับผมขึ้นนำหนองยาง 19-14 ลูกนี้เสิร์ฟมา หมายเลข8ไม่เข้าใจกันครับผมลูกนี้เป็นแต้มของยายหลาน ยายหลาน เสิร์ฟไป หนองยางกระดกขึ้นมาเบาๆโตขึ้นไปเบาๆยายหลานจะตบหรือเปล่าหมายเลข5ไม่ตบครับผมเปาะเบาๆลูกนี้หนองยางยังทำได้แก้มาหมายเลข5ทำไม่ได้เป็นแต้มของหนองยางครับผมไล่มา 15-20 ตอนนี้แต้มห่าง5แต้มครับผม หนองยางต้องทำให้ได้นะครับผมลูกนี้เสิร์ฟมา ยายหลานลูกนี้ไม่ได้ หนองยางได้แต้มครับผม ขอเวลานอกครับผม อ๋อเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวหมายเลข2เข้าครับผมทีมยายหลานครับผมหมายเลขอะไรออกนะครับผม หมายเลข7ออกครับผม
ระวังระวังกลาง
ลูกนี้ยายหลานตบลูกนี้
ระวังกลาง
โอ้โห
เรียกว่าระวังกลางเลย
ทำได้ดี 21-16 ลูกนี้ว่ายังไงครับผมยายหลานจะตบหรือเปล่าจะตบหรือเปล่าตบครับผมจะตบไม่แรงหนองยางยังเคาะเบาๆหนองยางเคาะไปเบาๆหนองยางเคาะไปเบาๆยายหลานกระโดดขึ้นนิ่มๆลูกนี้โตมาครับผมหนองยางจะตบไม่ตบหนองยางไม่ตบยายหลานลูกนี้จะตบไม่ตบตบครับผมแต่ว่าลูกออกครับผมลูกนี้ตบไม่ลงครับ
ระวังกลางเอก
หนองยางไล่มาเป็น17-21ลูกนี้เสิร์ฟมาครับผมได้ลูกนี้เคาะเบาๆนิ่มๆให้กับหนองยางหมายเลข4เคาะขึ้นมาโอ้โหน่าเสียดายครับผมเสิร์ฟส่งลูก ลูกนี้เสิร์ฟมาไม่ข้ามหนองยางไล่มาเป็น18-22ครับผมตอนนี้ หนองยาง44เข้า หมายเลข44เข้าหมายเลขไหนออกครับขอหันหลังให้ทาง หมายเลข7ออกนะครับผมของหนองยาง ลูกนี้หมายเลข25โต้มา ข้ามไปแล้วครับข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว ข้ามไปแล้วครับผมหนองยางโต้ไปลูกนี้ เป็นแต้มของยายหลานครับลูกนี้ออก23-18ครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไม่แน่ไม่นอน อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไม่แน่ไม่นอน หนองยางทำข้ามมา ลูกนี้ ครับผมโตมา ลูกนี้ยายหลานจะตบตบครับผมจะตบไม่แรงหนองยางยังงัดขึ้นมาได้หนองยางช่วยกันพยุงขึ้นมาครับผม หนองยางพยุงขึ้นมาให้ยายหลานจะตบไหมไม่ตบเซตเบาๆหนองยางเซตเบาๆมาหนองยางจะแก้ปัญหายังไงตบลูกนี้เป็นแต้ม สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับผม ตอนนี้หนองยางไล่มาเป็น20-23แล้วนะครับผม
เอาขาไว้เอาขาไว้เบาขาไว้
ถึงแต้มจะโดนนำแต่หนองยางก็ยังไม่ยอมแพ้
เอาขาไว้
ลูกนี้ว่ายังไง ยายหลานโต้ขึ้นมาไม่ตกยายหลานโดดขึ้นมาหนองยางต้องแก้เบาๆแก้เบาๆครับผมอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันครับผมให้เสียงกันด้วย
ยกไว้ก่อน
อย่าแย่งกันนะครับให้เสียงกันด้วยครับผมเป็น set point นะครับผมของทีมยายหลาน set point ไม่เป็นไรครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม
ตอนนี้ครับผมก็มีคณะกองยาวจาก
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร หนองยางยับขึ้นมา โอ้ จบเกมไประหว่างทีมหญิงครับยายหลานนะครับผมเอาชนะหนองยางไป
วันชนะเลิศนะครับเป็นได้แก่ ทีม สวนมะลินะครับขอเรียนเชิญครับ บอกก่อนครับขอเรียนเชิญดร.เขมพันธ์นะครับขอ อนุญาตก่อนนะครับ อาจจะพึ่งครับ ดร.เขมพันธ์นะครับ เป็นผู้ สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์นะครับในการเป็นนักกีฬาในหลายรุ่นในหลาย
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ประเภทนะครับดร.เขมพันธ์โคหนองบัวนะครับให้เกียรติมามอบ รางวัลชนะเลิศประเภทวอลเลย์บอลหญิงนะครับให้กับน้องๆทีมสวนมะลินะครับขอเชิญครับพร้อมเงินรางวัลนะครับ พร้อมเงินรางวัล 3,000 บาทนะครับ ถ้วยจากนาย ตรงกลางขอเชิญตรงกลางเลยครับ กับนายธนสิน สีมาดำรงนะครับ รองผู้จัดการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับถ้วยใบนี้นะครับ พร้อมเงินรางวัล 3,000 บาทครับ นะครับตอนนี้สื่อมวลชนมาทุกแขนงครับ แล้วข่าวกีฬาก็ออกนะครับ ลองดูตามโซเชียลได้นะครับ ขอบคุณท่านดร.เขมพันธ์โคหนองบัวมากครับที่ให้เกียรติมามอบรางวัลแล้วก็อยู่ด้วยทั้งสองวันอาจจะเพิ่งกลับนะครับนักกีฬาเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมอีกนะครับกับผู้สนับสนุนขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทั้ง3ทีมด้วยครับ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ของประเภท ชายไปเลยนะครับ ของผู้หญิงยังเหลืออีกหนึ่งรางวัล ขออภัยครับนักกีฬายอดเยี่ยม นะครับ นักกีฬายอดเยี่ยมเป็นได้แก่ทีมสวนมะลินะครับ ตอนนี้หวยจะออกเบอร์ไหนนะครับ ได้แก่ คุณสุรีนิพา กล้าหาญนะครับเบอร์7นะครับเบอร์7ไม่ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าของเงินรางวัลนะครับ ท่านผู้ใหญ่จิรศักดิ์นะครับเป็นเกียรติมามอบรางวัล พร้อม ถ้วยรางวัลนะครับ500 บาทพร้อมถ้วยนะครับขอเชิญครับ นะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬานะครับเพื่อพัฒนา ให้ มีความสามารถยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นะครับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จนะครับนอกจากได้แชมป์แล้วยังได้รางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมหญิงไปด้วยนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับ
โอ้ยทำงานเป็นทีม ละเพียงใจลำมาขอสอน อายอย่าบนให้สงสาร ละฝากผลงานของพิมพ์ใจให้ซอยเชียร์กันแม่ ละฟังพิมพ์ใจลำแก่อาจารย์ดาวเป็นคน แต่ ละพ่อตำแหงของซอยน้องมองเห็นแล้วจะย่างกาย เห็นหาพิมพ์ใจผู้ขี้ลายจะเฝ้าไปให้ไตเองอย่าให้เหงาวังเวง ย้อนผู้ฟัง เศร้าเชียร์ แล้ว พิมพ์ใจคนเก่าอ่อนแฟนช่วยกันส่งเสริมให้ดังเหมือนเดิมอย่าปล่อยลอยแพ้ยามตก อาปากฟันแห้งลิ้นแดงคอยเยื่อดังนก ช่วยตอนฉันดวงตกพิมพ์ใจไม่ลืมบุญคุณ หมอลำบ้านป่าเกิดมาเพื่อรับใช้แฟน ใต้เหนือสุดแดนท่านเคยให้ความอบอุ่น ให้ขัดหลังเก่าให้เป็นเพชรงามละมุนชุดไม่ช่วยสนับสนุน ช่วยคำจุนให้ดังทุกกลอน พิมพ์ขออ่อนให้หันละมาเชียร์คือดำดังเก่าสิบอยู่นางที่ยกใส่เก่าขอคมเหนียววอนหนีจากคอนมาเพิ่งความเย็นเป็นหมอลำคู่เดียวจนแขนแฟนเพลงนั้นบ่นำสู่อยู่ซอยมีหวังเรียบร้อยไปหาสอนอยู่นาเมตตาน้องแน่สู่ผ่านเมตตาน้องแน่สู่ผ่านเงียบไปด้านขอรังอีกทีขอให้ละแฟนละจงปานีขอให้ละแฟนละจงปานีดำปีลีอายอย่าขี้เหือ อย่าพายเหือเว้นเห็นดำไอยาทับคองถ้าเหือไอหลอกหอมกลางบางยังได้เสือกซอยอย่าเฝ้าพักใจเห็นพิมพ์นั้นดำค่อยลอยไม่เอ็นดูข้าน้อยต้องไปไทยหน้าตามเดิม คนบ่เจอบ่จบบ่งามใจนั่นเขาฟองซอยประคองประคับแน่อายขออ่อนเหนียวแฟนสองตาแม่นมาเบิ่งยังดีขอฟรีฟรีบ่ของพ่อปวนส่วนแม่ซื้อไปฟังเบิ่งแหน่พิษใจล่องแก่เต็มมวนมวนหลายอย่างเป่านายเด้อหมอลำหน้าเก่าช่วยขัดเก่าให้เป็นละเพชรเป็ดใหม่ ซอยขาดจนใส ให้เงา มอง